สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเก่งค่ะ คุณครูเก่งจะพาเด็กทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหารทศนิยม นะ วันนี้นะคะพบกันในเรื่องการหารทศนิยมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเนื้อหาของเรามีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ทบทวนความรู้เดิมกันหน่อยนะคะ เด็กๆคะเราสามารถเขียนทศนิยมนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ จำได้ไหมเอ่ย เราสามารถเขียนเป็นในรูปของเศษส่วนได้นะคะ โดยที่ทศนิยม 1 ตำแหน่งของเราเนี่ย จะมีตัวส่วนเท่ากับ 10แล้วถ้าเป็น 2 ตำแหน่งก็จะมีตัวส่วนเป็น 100 ถ้า 3 ตำแหน่งตัวส่วนเราก็จะเท่ากับ 1,000 นะคะ ความรู้เดิมของเราเราจะเอาไปใช้ในการหารทศนิยมในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้ด้วยนะ ไปต่อกันเลยค่ะ หลังจากที่เราจำได้แล้วนะคะว่าทศนิยมแต่ละตำแหน่งนั้นตัวส่วนเป็นเลขอะไรวันนี้ค่ะ มีตัวอย่างมาให้ดู การหารทศนิยม ในการหารทศนิยมนะคะ โจทย์จะให้ทศนิยมมา 2 ตัว ก็คืออย่างข้อนี้เนี่ย 5.6 กับ 0.7 นะคะ หรืออ่านว่า 5.6 หารด้วย 0.7 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจำได้ไหมคะว่าถ้า 1 ตำแหน่งนั้นทศนิยม 1 ตำแหน่งเราเขียนเป็นตัวส่วนคือเลข 10 นะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะเห็นว่า 5.6 นะคะ ถูกเปลี่ยนค่ะเป็น 56 ส่วน 10 และ 0.7 นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนคือ 7 ส่วน 10 ค่ะ สุดท้ายค่ะมันก็จะวนมาให้เราไปเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะคะ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายค่ะ จากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วเราก็กลับตัวเศษกับตัวส่วนของตัวเลขข้างหลังนะคะ หรือว่าตัวหารนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ดำเนินการหาคำตอบตามปกตินะคะ ในข้อนี้เราจะเห็นว่า 56 ส่วน 10 หลังจากคูณด้วย 10 ส่วน 7 นะคะ เราจะสามารถ หารได้เลยหรือว่าตัดทอนได้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 8 นั่นเองค่ะ หรือเราสามารถตรวจสอบคำตอบของเราด้วยเครื่องคำนวณก็ได้นะคะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เราสามารถใช้เครื่องคำนวณในการตรวจสอบคำตอบได้นะคะ ต่อไปไปอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ 2.3 436 นะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมเอ่ย ทศนิยม 3 ตำแหน่ง กับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตัวส่วนเราจะเป็นเลข 1,000 นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น 2436 หรือว่า 436 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ จากนั้นค่ะ หารด้วย 12 ส่วน 10 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเศษ เปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนด้วยนะคะ นี่เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ตัวเลขเราหลังจากเปลี่ยนเครื่องหมายแล้ว เราก็ดำเนินการคูณเศษส่วนตามปกติได้เลยนะคะ คำตอบในข้อนี้จึงเป็น 2.03 หรือว่าถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเนาะ ก็คือ 203 ค่ะ ส่วนด้วย 100 ส่วนด้วย 100 มันก็ย้อนกลับไปว่า อ้าว ถ้าตัวส่วน 100 เนี่ย เราก็เขียนเป็นทศนิยมได้ 2 ตำแหน่ง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนกันก่อนว่าเราจะสามารถหารเศษส่วนหารทศนิยมได้แบบนี้ไหมนะคะ ไปลองกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 2.1 หาร 0.3 ค่ะ 2.1 หารด้วย 0.3 ค่ะ อันดับแรกนะคะ เปลี่ยนค่ะ เด็กๆ เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น 21 ส่วน 10 หารด้วย 3 ส่วน 10 นะคะ เพราะว่าเป็น 1 ตำแหน่งทั้งคู่เนาะ ตัวส่วนก็จะเป็นเลข 10 ถัดมาค่ะ คุณครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ และตัวหารก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ จากนั้นคุณครูจะเริ่มดำเนินการคูณกันปกตินะคะ เด็กๆคะ 3 กับ 21 เราตัดทอนกันได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ ได้นะคะ 3 คูณ 1 เป็น 3 ค่ะ 3 คูณอะไรเป็น 21 เอ่ย ติ๊กตอก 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 3 คูณ 7 เป็น 21 นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คำตอบเราเหลืออะไรคะ เหลือ 7 ตัวเดียวค่ะ ข้อนี้คือตอบ 7 นั่นเองนะคะ ไม่ยากค่ะ อีกข้อหนึ่ง ทศนิยมตัวนี้เป็น 2 ตำแหน่ง ตัวส่วนเป็นอะไรคะ เป็น 100 เก่งมาก หารด้วย 0.4 หรือว่า 4 ส่วน 10 นะคะ เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ ตัดตรงนี้ก่อน ข้างล่างเป็น 10 เนาะ มาเลยค่ะ 4 กับ 32 ตัดทอนได้ไหมเอ่ย ท่องสูตรคูณดูซิ สูตรคูณแม่ 4 ว่ายังไง 4 คูณ 1 เป็น 4 ค่ะ 4 5 20 4 7 28 4 8 32 ตอนนี้หลังจากคูณกันเสร็จนะคะ ตัวเลขที่เกิดขึ้นใหม่คือ 8 ส่วน 10 หรือตอบเป็นทศนิยมได้ 0.8 นะคะ โอเค ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ข้อสุดท้ายมาหน่อยเร็ว ข้อสุดท้ายแล้ว ตัวแรกค่ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง ตัวข้างล่าง ตัวส่วนเป็นเลข 1,000 นะคะ ตัวส่วนเป็นเลข 1,000 เขียนไปเลย หารด้วย 9 ส่วน 10 เหมือนเดิมค่ะ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนของตัวหารนะคะ จากนั้นค่ะ นี่เอาคู่นี้ก่อนเลย เอา 576 หารด้วย 9 นะคะ ท่องสูตรคูณไปเลยค่ะ ทีละตัว 919 ไล่มาก่อน 9 หาร 5 ไม่ลงตัว ปัดเป็น 57 9 อะไรได้ 57 ติ๊กตอก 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 9 6 เท่าไหร่คะ 9 6 เป็น 54 54 บวกอีก 3 เศษ 3 เนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม 54 9 6 54 นะคะ 55 56 57 เศษ 3 นะคะ 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 4 36 ตอนนี้ตัวเลขที่เกิดขึ้นใหม่คือ 64 ส่วน 100 เอโอ เราเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ไหมเอ่ย ส่วน 100 เปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะคะ ตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งคือ 0.64 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย การหารทศนิยมนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเก่งขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ